กับป่าตองไฟท์ไนท์ประจำค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า มิถุนายนนะครับคู่สุดท้ายของรายการ ต้องบอกว่าความมันไม่ได้ท้ายสุดนะครับขวามือของผมกามนิตเพชรหนุ่มน้อยครับซ้ายมือของผมยอดนาทีส.เจริญวุฒิคู่นี้เคยต่อยที่สนามมวยป่าตองมาแล้วนะครับอ่ะมาที่ขวามือก่อน
ครับ
เป็นไงลูกซ้อมมาไง
ซ้อมมาดีครับไฟต์นี้
ไฟนี้ซ้อมดีนะ
ตั้งแต่แพ้น็อกรอบนั้นก็โดนยำเลยครับ
<laughs> โดนโดนเทรนเนอร์ยำโดน
ใช่ครับ
โดนทุกคนโดนทุกคนกดดันว่างั้นเนี่ย
ใช่ครับ
เออก็เลยซ้อมเยอะหน่อย
ใช่ครับ
แล้วน้ำหนักเป็นไงเมื่อเช้าหน่อย
แบบประมาณ ลูกปอนด์เดียวครับ
ก่อนเยอะแล้วซ้อมเยอะนี่ซ้อมกี่เดือนตั้งแต่ตั้งแต่แพ้น็อกก็ซ้อมเลย
ไม่ครับ พัก
พักพักนิดหนึ่ง
หนึ่งประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
แล้ว
แล้วก็มาซ้อมประมาณสามสี่อาทิตย์ครับ
อ๋อ อ๋อแล้วก็ซ้อมมาตลอด
ครับ
นะครับไฟที่อะไรอันนี้ลูก
ไปที่สิบสองครับเนี่ย
ไฟที่สิบสองนะแล้วก็เคยเห็นคู่ชกชกไหม
เคยต่อยด้วยกันครับ
เคยเองเป็นไงอ่ะเคยต่อยด้วย
ชนะชนะสองรอบครับ
ชนะสอง
ต่อย
ต่อยสองครั้งละ
ใช่ครับ
อ่า
ต่อยที่นี่
ต่อยที่นี่แล้วทีนี้เลยมั่นใจอะไรอย่างเงี้ย
มั่นใจครับ
<laughs> มั่นใจ อ่ะเลยคนที่ไหนนี่ลูกใช่
เป็นคนโคราชครับ
โคราชอ่ะแต่มาโตที่ภูเก็ต
ใช่ครับ ภูเก็ตครับ
อ่ะขอกำลังใจชาวโคราชกับชาวภูเก็ตหน่อย
เอาพี่น้อง พี่น้องชาวโคราชเป็นกำลังใจช่วยผมด้วยครับ
อ่ะวันนี้แจ้งเกิดนะ
แจ้งเกิดแน่นอนครับ
อ้าวมั่นใจอ่ะส่วนยอดนาทีส.เจริญวุฒิเป็นไงแพ้ก็ประมาณสองกี่ครั้งนะ
แพ้มาสองครั้งครับ
สองครั้งแล้วอ่ะแล้วครั้งนี้เป็นไงซ้อมเป็นไง
ซ้อมมาดีอยู่ครับ
ซ้อมมาดีอยู่
มาแก้ครับ
และ มาแก้มือมั่นใจมากน้อยแค่ไหน
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
และทุกครั้งที่แพ้นี่แพ้เพราะอะไรรู้รู้ตัวเองไหม
โดน รู้ครับ
รู้ว่าแพ้เพราะอะไร
โดนเจาะขาครับ
จอขาซ้อมน้อย ซ้อมมาน้อย
ใช่ครับ
ครั้งนี้ซ้อมมาเยอะ
ครับ
แล้วซ้อมกี่กี่วันเนี่ย
สองอาทิตย์สามอาทิตย์ครับ
สองสามสามอาทิตย์อ่ะ แล้วรู้ว่าเขาจะเจาะขาอีก
ครับไปเกมมาแล้ว
แล้วจะ แก้มาแล้วแก้ยังไง
ฝึกซ้อมบังแล้วฝึกซ้อมดึงครับ
อ๋อบังและดึง
ครับ
เนี่ยมั่นใจนะ
ครับ
คนที่ไหนเนี่ย
คนพังงา
คนบางงาต่อยมากี่ครั้งอ่ะ
สิบครั้งครับ
อ๋อใกล้ๆกันใกล้เคียงกัน อ่ามั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะขอให้กำลังใจชาวบางงาหน่อยว่าจะแก้มือสำเร็จ
ฝากพี่น้องชาวพังงาเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมมาเอาชัยครับ
อ้าวเอาละครับคู่นี้ฝั่งนี้ก็บอกว่าจะย้ำแค้นฝั่งนี้บอกว่าจะมาล้างตาเอาละครับติดตามชมนะครับทางช่อง YouTube เพชรหนุ่มน้อย Official ครับ